วิธีการเข้าสู่ระบบในกรณีที่ลืมรหัสผ่าน กรอกรหัสพนักงาน แปด หลัก กดปุ่ม Continue ดำเนินการต่อ เมื่อใส่รหัสผ่านผิดจะเกิดกล่องข้อความสีแดงขึ้นมาไม่ต้องตกใจ พนักงานสามารถกดปุ่ม หากลืมรหัสผ่านกรุณากดที่นี่ ด้านล่างได้ค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอลืมรหัสผ่านไม่ต้องสนใจช่องรหัสพนักงาน ให้กดตรงข้อความสีฟ้า หากท่านต้องการตั้งรหัสผ่านใหม่ จะเข้าสู่หน้าจอตอบคำถามเพื่อความปลอดภัย บรรทัดแรกกรอกรหัสพนักงาน แปด หลัก ต่อมาเลือกคำถามตามที่เคยได้เลือกไว้เมื่อตอนเชื่อมโยงบัญชี เลือกคำถามอีกสองข้อด้วย จากนั้นตอบคำถามทั้งสามข้อตามที่เคยได้ตอบไว้ เมื่อตอบเสร็จแล้วกดปุ่มสีน้ำเงินด้านล่าง ก็จะสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้โดยต้องตั้งตามเงื่อนไขของระบบ หากพนักงานตั้งรหัสผ่านได้ตามเงื่อนไขของระบบช่องที่พิมพ์ไปจะกลายเป็นสีเขียว กรอกบรรทัดที่สองให้เหมือนกับบรรทัดแรก หากเหมือนกันช่องที่กรอกจะกลายเป็นสีเขียว กดเซฟเพื่อบันทึกรหัสผ่านและระบบจะทำการเข้าสู่ระบบให้โดยอัตโนมัติ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าสู่ระบบได้ง่ายขึ้นขอบคุณค่ะ